สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับเรามาพูดคุยมาตอบประเด็นข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของเงินสนับสนุนการสงเคราะห์ในการจัดการศพตามประเพณีของผู้สูงอายุกันนะครับซึ่งมีคุณผู้ชมสงสัย วันนี้ผมรวบรวมนำมา4ประเด็นคำถามด้วยกันนะครับ1ก็คือว่า เงินสงเคราะห์ตรงนี้เนี่ยเขาช่วยเหลือจำนวนเท่าไหร่ ประเด็นที่2ก็คือผู้ที่มีสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐมีสิทธิ์ได้รับเงินตรงนี้ทุกคนหรือไม่ และผู้สูงอายุในสถานสงเคราะห์มีสิทธิ์ได้รับเงินหรือเปล่านะครับเงินสงเคราะห์การจัดการงานศพนะครับและสามารถยื่นรับเงินสงเคราะห์ได้ที่ไหน เรามาตอบประเด็นคำถามต่างๆเหล่านี้กันนะครับ ซึ่งในเรื่องของเงินตรงนี้นะครับเจ้าภาพหลักเลยนะครับก็คือกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับวันนี้ต้องเน้นย้ำว่าท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบต.เป็นเทศบาลหรือเมืองพัทยาเนี่ยนะครับ วันนี้ท้องถิ่นเป็นผู้ที่ประสานงานในการรับเรื่องและส่งต่อเท่านั้นนะครับ ส่วน ส่งไปแล้วท่านจะได้รับเงินเมื่อไหร่อย่างไรเนี่ย ตรงนี้หน่วยงานที่รับผิดชอบก็อยู่ในส่วนของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับซึ่งตรงนี้ก็ไม่สามารถที่จะให้คำตอบได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าขึ้นอยู่กับงบประมาณที่รัฐบาลเขาจะจัดสรรมาว่าจะได้รับเมื่อไหร่อย่างไรนะครับก็ ปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างใช้เวลานานพอสมควรนะครับกว่าจะได้รับเงินช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ทีนี้เรามา ตอบประเด็นคำถามทั้ง4ข้อนี้กันนะครับในระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือในประกาศกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในเรื่องของการสนับสนุนการสงเคราะห์ในการจัดการ ศพตามประเพณี นี่เป็นระเบียบกฎหมายที่เขาใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับเงินสงเคราะห์ตรงนี้เขาช่วยเท่าไหร่นะครับ ในข้อ4เนี่ยการสงเคราะห์ในการจัดการศพตามประเพณีนั้นเขาหมายถึง การช่วยเหลือเป็นเงิน นะครับเป็นเงินในการจัดการศพผู้สูงอายุตามประเพณีรายละ 3,000 บาท รายละ 3,000 บาทนะครับ ทีนี้ต่อมาผู้มีสิทธิ์ สวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับทุกคนหรือไม่ในระเบียบข้อ5เนี่ยกำหนดเอาไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าการสงเคราะห์ในการจัดการศพตามประเพณีนั้นผู้สูงอายุที่ เสียชีวิตต้องเข้าหลักเกณฑ์ดังนี้ ก็คือผู้สูงอายุที่เสียชีวิตเนี่ยจะต้องอายุเกิน60ปีบริบูรณ์2มีสัญชาติไทยและ3ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ซึ่ง ตรงนี้ถ้าไม่ได้มีสวัสดิการแห่งรัฐก็มีสิทธิ์รับได้นะครับแต่ถ้าเป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยท่านไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับก็คือ ใช้ สิทธิ์ในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยท่านจะมีสิทธิ์ได้รับนะครับ แต่ถ้าไม่ได้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยท่านจะต้องมีผู้รับรองนะครับผู้รับรองว่า ท่านเป็นผู้ที่มีรายได้น้อย มีความยากจน ตามหลักเกณฑ์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีเนี่ยนะครับแล้วก็ให้ ผู้ที่รับรองนะครับเช่น ผู้อำนวยการเขตนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกเทศมนตรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือนายกเมืองพัทยาหรือประธานชุมชนออกหนังสือรับรองให้ถ้าเป็นบุคคลที่ไม่ได้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ เพราะฉะนั้นชัดเจนนะครับว่าถ้าท่านเป็นผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์ได้รับสิทธิ์ ในโครงการสวัสดิการแห่งรัฐ ก็มีสิทธิ์ได้รับเงินสงเคราะห์จัดการงานศพตามประเพณีรายละ 3,000 บาททุกคนนะครับ ประเด็นต่อมาผู้สูงอายุที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ ในสถานสงเคราะห์สถานดูแลสถานคุ้มครองหรือสถานใดๆของรัฐเนี่ย มีสิทธิ์ได้รับเงินตรงนี้หรือไม่นะครับ ก็ในระเบียบนะครับในประกาศตามข้อ 5 วงเล็บ 3 เนี่ย ในวรรคท้ายเนี่ยก็กำหนดเอาไว้ว่าการสงเคราะห์ในการจัดการศพตามประเพณีตามประกาศฉบับนี้ เขาให้รวมถึงผู้สูงอายุซึ่งอยู่ในศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ สถานสงเคราะห์สถานดูแลสถานคุ้มครองหรือสถานใดๆของรัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ดำเนินการในลักษณะเดียวกัน ซึ่งจัดการศพตามประเพณีโดยมูลนิธิสมาคมวัด มัสยิดโบสถ์เพราะฉะนั้นก็มีสิทธิ์ได้เช่นเดียวกันนะครับถึงแม้จะอยู่ในสถานสงเคราะห์ต่างๆของรัฐก็ตามนะครับ ทีนี้ต่อมาครับ การยื่นรับเงินสงเคราะห์ จัดการงานศพนั้นไปยื่นที่ไหน นะครับในระเบียบข้อ 6 นั้นกำหนดเอาไว้ว่าการยื่นคำขอเพื่อขอรับการสงเคราะห์ในการจัดการศพตามประเพณี ให้ผู้ที่รับผิดชอบ ในการจัดการงานศพเนี่ย ยื่นคำขอในท้องที่ ที่ผู้สูงอายุมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านตามภูมิลำเนา นะครับโดยวงเล็บ 1 ในกรุงเทพมหานครก็ให้ยื่นคำขอที่สำนักงานเขต วงเล็บ 2 จังหวัดอื่นๆเนี่ยก็ให้ยื่นคำขอที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด หรือที่ว่าการอำเภอ หรือสำนักงานเทศบาล หรือที่ทำการขององค์การบริหารส่วนตำบล หรือศาลาว่าการเมืองพัทยาก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นยื่นตามที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนะครับ แล้วก็หลักฐาน นะครับ ในข้อ 7 เนี่ยท่านจะต้องยื่นคำขอภายในกำหนด 6 เดือน นับตั้งแต่วันที่เขาออกใบมรณบัตรนะครับ ภายใน 6 เดือนนะครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นถ้าใครดูคลิปนี้เนี่ย ผู้สูงอายุที่เสียชีวิตไปและเข้าหลักเกณฑ์ถ้ายังไม่ถึง 6 เดือนท่านยังสามารถยื่นคำขอได้นะครับ เอกสารที่ใช้นะครับก็ใช้ 1. ใบมรณบัตรผู้สูงอายุ 2. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐกรณีเป็นผู้สูงอายุที่ ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็หนังสือรับรองกรณีที่ไม่ได้เป็นผู้ที่ได้สิทธิ์ในโครงการสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรอื่นที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่ายเลขประจำตัวประชาชน ต่างๆเหล่านี้นะครับ กรณีถ้าจัดการงานศพโดยประเพณีโดยมูลนิธิ สมาคม วัด มัสยิด โบสถ์ก็ให้แนบหนังสือแสดงการจดทะเบียน หรืออนุญาตให้สร้างจัดตั้งหรือดำเนินงานมูลนิธิ สมาคม วัด มัสยิด โบสถ์ด้วย แล้วก็สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้ยื่นคำขอ นี่เป็นเอกสารหลักฐานที่เราใช้นั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือประเด็นข้อสงสัยต่างๆเกี่ยวกับ เงินสงเคราะห์ในการจัดการงานศพตามประเพณีของผู้สูงอายุรายละ 3,000 บาทนะครับ คุณผู้ชมมีประเด็นข้อสงสัยอื่นๆอย่างไรในเรื่องนี้ก็ฝากประเด็นคำถามต่างๆเอาไว้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวเรารวบรวมและนำมาพูดคุยมาตอบประเด็นคำถามต่างๆเหล่านี้ในคลิปต่อไปนะครับ